ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ได้เดินทางมาที่สถานีรถไฟขอนแก่น เพื่อเปิดรถไฟทางคู่ ชุมทางขอนแก่นไปชุมทางจิระ จังหวัดนครราชสีมา โครงการนี้ได้ยกระดับทางรถไฟจากทางเดี่ยวมาเป็นทางคู่ ที่นอกจากจะบรรทุกผู้โดยสารแล้ว ยังบรรทุกสินค้าพืชผลทางการเกษตรได้อีกด้วย สถานีรถไฟขอนแก่นกลายเป็นแลนด์มาร์คของตัวเมืองขอนแก่น หลังจากผ่านไปหนึ่งปี จังหวัดขอนแก่นได้ใช้สถานที่แห่งนี้จัดกิจกรรมสำคัญสำคัญต่างๆของจังหวัดขอนแก่น โดยเฉพาะช่วงเหตุการณ์โควิดแพร่ระบาด เป็นจุดที่หน่วยงานต่างๆ ทั้งหน่วยงานภาครัฐ เอกชน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นำข้าวสาร อาหารแห้ง และน้ำดื่ม มอบให้ประชาชนเป็นต้น และที่สำคัญ ผู้โดยสารได้รับการบริการที่สะดวกสบายมากขึ้น ร่นทั้งระยะเวลา ไม่ต้องคอยนาน และค่าโดยสารราคาถูกมาก นักศึกษากลุ่มนี้เป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยนานาชาติเอเชียแปซิฟิก จังหวัดสระบุรี อัญชลีพันธุมาลา เป็นชาวขอนแก่น พาเพื่อนๆกลับมาเยี่ยมบ้าน และกำลังจะนั่งรถไฟทางคู่ไปเที่ยวจังหวัดนครราชสีมา นอกจากชอบบรรยากาศการนั่งรถไฟ ชมวิวสองข้างทางแล้ว ยังประหยัดอีกด้วย เพื่อนชาวต่างชาติก็จะได้รับประสบการณ์ดีๆของประเทศไทยอีกด้วย
ก็คือจริงๆแล้วหนูเป็นคนที่นี่เนาะเป็นคนที่ขอนแก่นแต่ว่าเรียนอยู่ที่เอ่อสระบุรีอะค่ะก็เลยแต่ว่ารถไฟเนี่ยเป็นการเดินทางที่ราคาถูกสุดๆแล้วคือประหยัดมากแล้วก็จริงๆรถไฟเอ่อรางคู่ที่เอ่อเราขึ้นมาจากจากสถานีโคราชจนถึงขอนแก่นก็สภาพข้างในก็ค่อนข้างดีเลยค่ะ ก็เลย ชอบที่จะใช้ รถไฟแต่ว่าเรื่องที่อยากจะให้ปรับปรุงนิดหน่อยก็น่าจะเป็นเอ่อ ตัว ที่นั่งเนาะเพราะว่ามันไม่ค่อยสบายเท่าไหร่เวลาที่เรานั่งหลายชั่วโมงก็อาจจะทำให้ปวดเมื่อยได้แต่ว่าจริงๆก็ยังใช้รถไฟอยู่ประจำค่ะ
สำหรับรถไฟทางคู่จากสถานีรถไฟขอนแก่นไปสถานีจิระ จังหวัดนครราชสีมา ใช้เวลาเดินทางประมาณ สาม ชั่วโมง เสียค่าโดยสารเพียง สามสิบเจ็ด บาท จากขอนแก่นไปจิระมีวันละ สาม รอบคือ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที และ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที จากสถานีจิระมาสถานีขอนแก่น เวลา หกนาฬิกายี่สิบนาที แปดนาฬิกายี่สิบเก้านาที และ สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาที เป็นการลงทุนของรัฐบาลที่ต้องการวางแผนเส้นทางการคมนาคมในพื้นที่ภาคอีสาน และเชื่อมโยงกันอย่างเป็นระบบ เพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชน ลดต้นทุนการขนส่งสินค้า ลดมลพิษทางอากาศ จากการเดินทางด้วยรถบัสหรือรถยนต์ มาเป็นการเดินทางด้วยรถไฟทางคู่ทดแทนนั่นเอง